สวัสดีครับทุกคนครับพบกันใน EP สุดท้ายนะครับ EP 19 นะครับทุกคน แต่เดี๋ยวถ้ามันมีคลิปไหนที่ อยากจะพัฒนาเพิ่มก็เดี๋ยวจะเป็น EP ที่ 20 21 22 ไปนะครับส่วน นักศึกษาที่ ฝึกปฏิบัติ ในคลาสนะครับก็ให้ทำถึง EP 19 พอนะครับก็คือ EP นี้นะครับส่วน EP ถ้าเป็นมี EP ถัดไปคือ EP 20 21 22 23 คือถ้าใครอยากมีความรู้เพิ่มถ้ามีการ อัพ EP ใหม่ขึ้นไปก็สามารถกลับมาดูได้นะครับทุกคนโอเคครับฉะนั้นใน EP นี้ จะทำในส่วนที่เป็นรายงานวัสดุคงเหลือนะครับอันนี้คือเอาไว้เผื่อในอนาคตใน EP หน้านะครับฉะนั้นวัสดุคงเหลือเนี่ยก็คือคงไม่ต้องทำอะไรมากนะครับก็คือไปดูที่ ตัวนี้นะฮะจัดการข้อมูลวัสดุอุปกรณ์อันนี้มันก็จะมีบอกหมดแล้วนะฮะฉะนั้นเราก็เอา ViewMate นี่แหละมาใช้เลย แต่ไม่ คือไม่ต้องให้ทำอะไร ก็ไปที่ ViewMate นะครับ Save As นะผมตั้งชื่อเป็น total underscore viewmate .php .php ชื่อนี้นะฮะ total underscore view underscore mate .php นะครับแล้วก็ไปที่ include ตัวนี้ นี่นะฮะ total view mate เซฟเลยแล้วก็เอาลิงก์ตัวนี้ไปใช้ที่ left menu ในส่วนของ admin ตรงนี้รายงานวัสดุคงเหลือ total view mate โอเค รายงานวัสดุคงเหลือ total view mate อันนี้ลบออกไปได้เลยนะฮะเพราะเราจะไม่ได้ใช้เลยอันนี้ในส่วนของ total view mate นะฮะ นี่ก็จะเป็นรายงานวัสดุคงเหลือ รายการ วัสดุคงเหลือ เพิ่มข้อมูลตรงนี้เราลบออกไม่ได้ใช้นะฮะ ลบปรับปรุงไม่ได้ใช้ นี่ลบออกไป แค่นี้นะฮะแล้วก็เซฟเลย refresh นี่ แค่นี้พอ นะครับเอาแค่นี้พอ ก็เหมือนดึงมาใช้เลยฮะเดี๋ยวถ้าใน EP ถัดไปเราจะเอาเป็นทำเป็น PDF เป็นรายงานก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้เอาแค่นี้แหละ นะครับมีรหัสมีชื่อแค่นี้พอนะฮะรายงานวัสดุคงเหลือ มันจัดการไม่ได้แต่นี่มันลบแก้ไขได้นะครับ เอาตามนี้นะฮะอันนี้ไม่มีอะไรมากเลย นะครับมีแต่ลบออกนะครับไม่ต้องเขียนเพิ่ม ก็ตามนี้นะฮะทุกคน ไปตั้งชื่อไฟล์ใหม่ อีกส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นแดชบอร์ดนี่ผม logout ออกเลยก็แล้วกันอันนี้คือเมนูทุกเมนูใช้งานได้แล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่เป็นแดชบอร์ดคือหน้านี้ฮะ หน้านี้ผมอยากจะมีสถิติไว้หน่อยว่า รายการที่ขอเบิก มีกี่รายการ ที่อนุมัติแล้วกี่รายการ ยังไม่อนุมัติกี่รายการอะไรประมาณนี้นะครับทำตรงนี้พอ นะครับ นี่ที่เหลือก็ลบออกนะครับถ้าใครอยากเพิ่มเห็นแนวทางวิธีการทำก็เดี๋ยวใน EP หน้าถ้ามันมีการทำอีกผมว่าจะมาเพิ่ม ก็ไว้ดูต่อ ฉะนั้นตรงนี้หน้านี้คือ ผมลบออกไปเลยนะครับลบออกไปเลย left menu เอาออกไปเลย include นี่เอาไว้ก่อน include เอาไว้ไหมไม่เอาลบออกไปเลยผมจะไปที่หน้า dash นี่คือหน้านี้ หน้า dashboard เอานี้ก็แล้วกัน เอา3บล็อกก็แล้วกัน3บล็อกอันนี้ มันมี3บล็อกใช่ไหม อันนี้3 1แต่ละชุดนะฮะเราดูงี้นะเวลาดูอันนี้ชุดที่1เห็นนะอันนี้ชุดที่2เห็นไหม นี่ชุดที่3นี่คือชุดที่4เวลาลบให้ถูกนะอย่างนี้ ปึ๊บลบให้ถูกนะครับ เดี๋ยวมันจะ ลบเกิน อันนี้คือชุดนี้เห็นไหม ที่เหลือถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็ลบออกไป ลบไป เซฟก่อนนะฮะนี่ผมลบเลยนะให้เหลือแค่นี้เลยนะฮะ ก็ดูเอา เมื่อกี้ผมลบบรรทัดที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูก่อนให้เราดูก่อน ผมลบตั้งแต่บรรทัดที่เท่าไหร่ ตั้งแต่ชุดนี้เนาะ div ตัวนี้ถ้าเป็น row column 1 social media section นะฮะตรงนี้ ตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึง ตรงนี้ ชุดนี้เซฟก่อน ให้เหลือ3อันอย่างนี้ทำยังไงก็ได้ให้เหลือ3อันแบบนี้ นะครับก็ดูโค้ดตรงนี้ก็ได้นี่ก็จะเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือ5นี่ก็ชุดนี้เห็นไหมอันนี้เป็น div เปิดข้างบนนะ อันนี้ชุดนี้ แล้วก็อันนี้ก็ชุดนี้ ส่วนตัวนี้ นี่ตัวนี้ มันคือ div ที่ปิดข้างล่างคืออันนี้ ส่วนนี้ก็คือ div ที่ข้างบนนะครับ ลองดูตรงนี้ส่วนตรงแล้วเวลาเราอยากให้มันเต็มตรงนี้เปลี่ยนเป็น4ตรงนี้เปลี่ยนเป็น4แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น4มันก็คือหน้าจอของเราเนี่ยมันจะมี12มันก็จะขยายเท่าๆกันเห็นไหม มันก็จะขยายเท่าๆกัน ไอคอนตรงนี้เปลี่ยนได้นะครับไอคอนตรงนี้เปลี่ยนได้ อันนี้เป็น Welcome ผมบอกว่า รายการขอเบิก ทั้งหมด ยัง รออนุมัติ รออนุมัติ อนุมัติและ รับวัสดุ อุปกรณ์ แล้ว เห็นนะ อันนี้เดี๋ยวเราหาไอคอนนะฮะเราหาไอคอนก็ได้ ส่วนตัวนี้เราใส่ xx ไว้ ใส่ xx ไว้ xx ไว้ ไอคอนตัวนี้ผมใส่เป็น เมื่อกี้ขึ้นเป็นอะไร yellow setting ing ผมใส่เป็น setting อ้าวไอคอนไม่ขึ้น ฟาฟาอันนี้ผมไปหาไอคอนก่อนนะฮะไอคอนที่เป็นฟาฟาผมไปที่ Google กันแล้วกัน ฟาฟา ฟาฟา user ไปหาว่าใน Awesome นี่แหละ ฟาฟา W Web 3 School นี่มันมีฟาฟาอยู่ ในส่วนของเว็บแอปพลิเคชัน ฟาฟา ผมเอาอันนี้กันแล้วกัน เอาฟาฟานี่ก่อน เปลี่ยนไอคอนนะฮะได้ไอคอนนี้ เสร็จแล้ว รออนุมัติรออนุมัติ รออนุมัตินี่มันต้องใช้สัญลักษณ์ไหนดี รออนุมัติ ใช้ตัวนี้ก็ได้ มันเป็นรออนุมัติอยู่แล้วเนาะ รออนุมัติอนุมัติแล้วก็ใส่เครื่องหมายถูก ใส่นี้ก็ได้รออนุมัติ อนุมัติแล้ว เซฟ ได้แล้วนะคุณก็ไปหาใส่เอานะเนี่ย รออนุมัติอนุมัติแล้ว ก็ใส่ไปรออนุมัติอาจจะเป็นสีส้มก็ได้ เครื่องหมายถูกแต่เป็นสีส้มก็ได้นะ เครื่องหมายถูกนี่ อันนี้เป็นบลูใช่ไหม เราจะเป็น เนี่ย เราจะใส่ไอคอนยังไงก็เดี๋ยวดูนะฮะว่าไอคอนตัวไหนมันโอเค หรือจะรอยังไงก็ว่ากันไป อันนี้ใส่ได้นะแล้วแต่เราจะเลือกยังไงก็แล้วแต่ให้มันดู สื่อความหมายหน่อยอย่างเนี้ยอันนี้ รายการขอเบิกทั้งหมดรออนุมัติและรับสินค้าแล้วเงี้ยเราก็ไปดูใน database ทีนี้รายการขอเบิกทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด9รายการถ้าอยู่ตาม database นะเราก็ต้องมาเขียน SQL ตรงนี้ฮะ เพื่อดึงข้อมูลให้มาตามที่เราต้องการนี่เวลาเราทำ dashboard นะฮะ dashboard อันนี้ผมตั้งตัวแปรเป็น ทั้งหมดร้องขอก็ WD ก็แล้วกัน WD WD เขียน SQL นะฮะ ตั้งตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งผมตั้งเป็น WD WD เท่ากับตั้งค่าตัวแปรนะฮะเท่ากับ0ค่าเริ่มต้น select star from select star from ก็ไปที่ table withdraw เราต้องใช้คำว่า select count นะฮะ select count C O C O U N T ก็คือ count select count star add แล้วก็ตั้งชื่อ field นี่แหละใหม่เลย นี่เป็น SQL WD นะฮะ SQL WD SQL WD นี่เลย แล้วก็มา res RES WD MySQL query ก็จะเป็น con comma SQL WD นะครับ แล้วก็จะเป็น row WD MySQLi fetch assoc อย่าลืมนะฮะ fetch assoc ก็เอา res ตัวนี้แหละมาใช้ แล้วก็สร้างตัวแปรขึ้นมา ก็ตัวนี้ wd บวกเท่ากับ row ตัวนี้ wd นี่ save เลยแล้วเวลาเอาไปใช้เราตัวแปรนี้ไปใช้ เอาไปใช้ที่ไหนไปดูที่รายการเบิกทั้งหมดก็มาใช้ตรงนี้ฮะที่เป็น xx ไว้เนี่ย นี่นะ มันต้องมีเท่าไหร่ถึงจะถูกต้องมี9ใช่ไหม เขียนอย่างนี้นะเราต้องไปดูว่าอันนี้มี9 record ฉะนั้นเวลามันแสดงตัวนี้ก็ต้องเป็น9 9นี่คือถูกต้องนะฮะ จำนวน9ออเดอร์ที่มี จำนวน9เห็นไหม มีอยู่9ถ้าสมมุติ มันมีการขอเบิกเพิ่มมันก็จะเพิ่มขึ้นมาผมขอ user เข้าไป user ถ้า user ขอเบิกเพิ่มเข้าไปขอเบิก อันนี้เป็น1ส่งเบิก อันนี้เอาไปอีก1อันนี้เบิกเข้าไปอีก1อันนี้ประวัติการขอเบิกเขาเยอะแล้วนะเห็นไหม ขึ้น ตัวแดชบอร์ดมันก็จะเปลี่ยนอันนี้เป็น12แล้วเห็นไหม12มันก็จะเพิ่มจำนวน12คือจำนวน record จำนวนรายการนะฮะก็นี้ก็จะเป็น12เห็นไหมฮะตรงกันเป๊ะถ้าเราลบออกไม่เป็นไรนะแต่เขาอ่ะมันรับนับได้12ตอนนี้ อนุมัติแล้วอนุมัติก็คือ status เป็น2ไม่อนุมัติคือ status เป็น1รออนุมัติคือ status เป็น1แล้วก็ copy ตัวนี้มา ผมบอกว่า อนุมัติผมเป็น CF นี่ผมแก้เป็น CF หมดเลยนะ CF CF นี่ผมแก้เป็น CF หมด CF ตรงนี้แก้ให้หมดนะครับ ถ้าไม่หมดเนี่ยงานเข้าแน่ เพราะมันจะผิด ถ้าแก้ต้องแก้ให้หมดครบทุกจุดอันนี้ CF อันนี้ CF เรียบร้อยนี่ CF นี่เหมือนเดิมอันนี้ let CF อันนี้เป็น SQL CF row CF นี่ CF นี่ CF ตัวนี้ยังไม่แก้ CF ข้างในเป็น CF ตัวนี้ใส่ where ด้วย WSERE where ที่ status ก็คืออันนี้ Status เท่ากับ1 status เท่ากับ1เห็นไหมฮะ status เข้ากับ1แล้วก็เอา CF ไปใช้ รออนุมัติใช่ไหมรออนุมัตินี่ ตัวนี้รออนุมัติก็คือ มี status เป็น1ก็มีอยู่6รออนุมัติอยู่6อนุมัติแล้วเท่าไหร่ ถ้าอนุมัติก็ต้อง6นะเพราะว่ามันต้องรวมกันแล้วได้ทั้งหมดตัวนี้ อนุมัติแล้ว รออนุมัติ6อนุมัติแล้ว นี่ผมใส่ n เข้าไปข้างหน้ากันแล้วกัน NCF N ก็คือ no นะ no CF นะ no confirm พูดง่ายๆห้ามพลาดนะต้องให้หมดนะฮะ C NCF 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 ตรงนี้ นี่ก็ต้องเป็น NCF NCF อันนี้เป็น status เป็น ไม่ใช่แต่ CF คือ status เป็น2สลับกันก็แล้วกัน ตัวนี้อันนี้ขึ้นไปข้างบน NCF คือไม่อนุมัติ CF คืออนุมัติฉะนั้นตัวนี้อนุมัติก็คือ2ไม่อนุมัติคือ1รออนุมัติคือ1รออนุมัติคือ1ตอนนี้เป็น รออนุมัติ ส่วนอนุมัติก็คือ CF อันนี้เอา N ออกไป ปึ๊บเห็นไหมก็จะเป็น66อันนี้คือ NCF นะไม่อนุมัติ ก็คือรอแหละ อันนี้คือ NCF ตัวนี้คือรออนุมัติ ผมใส่ slash ตรงนี้นะ อันนี้คือรอ อนุมัติ อันนี้คืออนุมัติแล้ว อนุมัติและ รออนุมัติแล้วก็แล้วกันนะ นี่อันนี้คือ รายการ ขอเบิก ทั้งหมดเห็นไหมฮะ อันนี้คือการทำ แดชบอร์ดอันนี้ก็จะเป็นคำสั่งที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง นี่อันนี้คือแดชบอร์ดฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามันมีการทำงาน เกิดขึ้น สมมติว่าแอดมินเข้าไปอนุมัติ แล้วผมเป็นแอดมิน แอดมิน แอดมิน ผมไปอนุมัติ6ใช่ไหม1 2 4 6ตรงผมอนุมัติ อนุมัติอนุมัติอนุมัติเหลือ2เนาะ ผมก็ไปดูนี่มันก็จะเหลือรออนุมัติแค่2เห็นไหมมันจะต้องสอดคล้องกันนี่รออนุมัติ2นี่อันนี้คืออนุมัติแล้ว อนุมัติแล้ว10นี่อันนี้คือแดชบอร์ดนะครับคุณลองไปทำดูนะครับ อันนี้เป็นหน้าครบทุกเมนูนะตอนนี้คือครบทุกเมนูแล้วทั้งหน้าแดชบอร์ดด้วย นะครับลองไปทำดูครับส่วนใครสนใจที่จะศึกษาต่อเดี๋ยวถ้าผมทำ EP ถัดไปคุณก็เข้ามาดูแล้วก็ฝึกฝนตัวเองต่อไปส่วนในคลาสนี้ ที่สอนในคลาสก็ให้ทำตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 19 นะครับส่วนใครสนใจ EP ถัดไป ที่จะพัฒนาตรงนี้ต่อก็ ค่อยว่ากันนะครับก็เข้ามาดูใน playlist ตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับขอให้ เราประสบความสำเร็จแล้วก็ให้ฝึกฝนบ่อยๆเราจะได้เก่งแล้วก็ สามารถประยุกต์ ใช้งาน ในงานของตัวเองได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ